สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกท่าน
กอไก่ ขอ
พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง ช่องสาวบัวไล พบพ้อกันยาม
อะทุญา
เที่ยง
อะทุญาลูก
ทุญา
ทุญา
อาเกลมามื้อนี้พี่น้องเอ้ย พอเจอไปเอา
สบายดีพี่น้อง หนูส่งให้กินได้นี่
มาจะกินบ่ลูก
อาเทเกล อีดีเกล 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 นั่งลง ลงกินก่อน ทุญาจะก่อน
กินข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ แกงหน่อไม้บ้านเฮา
มันเผ็ดได้ลูก
เดี๋ยวบ้านให้นี่
ใส่ผักกะแยงอ่อน ผักขาพร้อม
อันนี้แล้วมันอันนั้นมันเหื่อย
บ้านให้
พาแม่เพิ่นไปหาหน่อไม้ไผป่ามาเช้านี้ มีแต่อันขาวๆ พอเจอยังไปในเมืองยังทันได้มา ยัง
โอ้ย เบิ่ง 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 หาเขามาป้อนก่อน
อาเกลจอมแสบมาพี่น้องเอ้ย ดื้อ ดื้อขนาดโทน
มันตกจะถวยเด้อ
นั่นแหละ คนกำลังดื้อ
แต่อื่นบ่ได้
กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ หม้อบักใหญ่เลย
เผ็ดบ่ เผ็ดบ่ เผ็ด
กินข้าวนำกันพี่น้อง
อ่ะ ตก อื่นหลุด
อื่นหลุด อ่ะ
พาคอลูก
พอ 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 คันอื่นละพอเลย
น้องนี่มาตรงเฮียนมาอันนั้น มาแกงหน่อไม้
บ่กิน บ่กิน คันอื่นน่ะ ตัวอื่นน่ะ
แซ่บบ่ แซ่บบ่ สองไอ้น้อง
แซ่บ
ตัวบ่ยำ
มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ สบายดีพี่น้อง กินข้าวแกงหน่อไม้พี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละวัน บ่เฮ็ดกับหน่อไม้พี่น้องบ้านเฮา จักสิกินหยัง
เช้า เช้า
แต่ว่าหน่อไม้กินได้ตลอด
ไม่ขายไม่ได้
ใส่ผักกะแยงอ่อนเนาะ หน่อไม้ก็มีแต่เนื้อขาวๆ
ผักกะแยงที่พวกมาใส่เลย
แซ่บพี่น้อง
มากินข้าวแก้ว
บ่ บ่ มันกินแล้วมันเอิ้นหลุดโลด
กินข้าว
ตอนมันใหญ่ก็เอิ้นหลุดโลด
หมายอื่นไง
เขาคือบ้า
เลย กินแกงหน่อไม้
มันหยับเนาะ หายเนาะ มา
หายโลด หายมันบ่ตอนไหนนะ
มานั่งสิ มานั่ง เอาให้มัน เอาให้มัน เอาให้มันหนึ่ง ไม่จ้า
มันเหลือเพชร
มานะ มา มาให้มัน
มันเหาะ
บิให้มันสิ
เปล่า
บิให้มันซะก่อนนะ
มันเด้อพี่น้องมาเด้อ
มันฮ้อนมันฮ้อนเป่าซะก่อน
กินข้าวนำกัน
เป่าซะก่อนมันฮ้อน
เปล่า
เป่ามันฮ้อนนะ
เอามาจาก2-3 มื้อเอามือ มาส่งเพราะว่า
เป่าเป่า
บ้านเฮามีงานบุญพี่น้องยกยอดโสภา
อันนี้ ฮ้อนบ่ มันฮ้อนเป่า
ยกยอดโสภาไงกัน
โอ้
ย่อพระขึ้นประตูโค้ง ก็เลยเอาผลมา
จักเอามายังไอ้เกียวนะเอามาแกงมากินแกงหน่อไม้นะ
จัก
บอก เขาจะมากินซีนกับบ่แม่นเด้อพี่น้องเพราะว่ายังบ่ได้ซื้อซีน
มีเงินถือสิ
บ่มีเงินซื้อซีนพี่น้อง ตรงๆโลด หมูซื้อแซ่ๆก็เลยบ่ได้ซื้ออันนี้นะ บ่มีเงินซื้อซีน เขาจะเอาน้องแก้วมากินซีนกับบ่แม่นอยากเอามาหยังกินแกงหน่อไม้ ขาคอดู อัพ
มันบ่อยาก
อัพหนัก อันนี้อัพ
เนี่ยมันอยาก
อยากกินแกงหน่อไม้หุ่นละ
ยากอันกู
จับฮะ
เอา
เออ
ได้กินอยู่นะน้ำแกงละไม้นะมันโละ
เป่าก่อนเป่าก่อนมันฮ้อน
เอา
มันฮ้อนมันฮ้อนเป่าก่อน
สิตายแล้วคนกิน
นี่หน่อไม้นี่ นี่หน่อไม้อ่ะ
มันรู้ว่าจะใส่เขา
อ่ะอัพ
อ้าวคอหักตาย
ลองเอาแต่นมใหม่ให้มันดูแม่
อันหน่อไม้
ง่ายๆตอนใหญ่
จ้า จ้าจ้าอันนี้อ่ะ เอานี่
จับปาก
เอา
อยากจะตายอ่ะ
เกียดไง
อากาศก็ฮ้อนแกงหน่อไม้ก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
จริง อ๋ออัพอัพอัพ อัพนี่
ก็เมื่อแกงหน่อไม้
มันจะขาคอ
ไม่ปัวก็ออกหาไปไป
พอเด้อบ่หายเด้อบ่หายเด้อบัด
เอินเอา อ่ะ บักคู่ขี่เขียวเต็มปากอื้นเอา
ยำเลยติ
แซ่บพี่น้องเอ้ย
มันเย็นบ่แซ่บ
นั่นนะเธอแจเธอแจนะ
เย็นกับบ่แซ่บคนบ่
เอานี่อ่ะอ่ะ เกล
กินหอนๆบ่
เกลเอ้ย เนี่ย
ยังมีอาย
อ่ะ น่ะเสียงยัง ปากหักอ๋อ พอหักตายกระดูก
หอน
ตายกระดูก
กินแกงหน่อไม้นี่
หอนลง
กินยามใดก็แซ่บพี่น้อง
เห็ดแห้งเลยโว้ย เอา
หอนลง
ตับแตกซะแล้วเนาะ
ทำแตกป๊อก พอห้ามพอ
พออย่ามา
เอา
กับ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 ้
โอ ย
โอ้ย
เอานี่ พอเด้อพอเด้อพอ พอพอพอ
เอาอย่างสวย
มา
มันออกมากิน
มา
ทุกคนมันข้าวเลย
จะคำ บอกกินจะคำเลยบอกข้าวแค่ข้าวบอกข้าวบอกกินจะคำ
กับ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 
พอพอพอเขาต้องกินหรอกเพชร
กับ
ออกห้องท้องเนาะ
เพชรเพชร เพชร
เอามากก็ไม่เห็น ไม่ฟังว่านำทาง
ไม่เป็น
นายเอารถใหญ่ผมเมื่อเอา คนนายทำนั่นแล้ว
ไม่ใช่
ไปไปนะ ไก่ไก่ไก่
เอาออกมามันยังหลุกมันแล้วเลยเอาเสียงอ่ะ
ไก่ไก่ไก่ ใส่เกิบใส่เกิบ
ยังหลุกเลย
เอาเธอกระโตกเนี่ยเอาเธอกระโตกเนี่ย
ว่าเกิบคือเปียกอะไรนะ
โอ้ย
นี่ยังไง
เกิบคือเปียกมันจะทำบนใส่อะ
ไปเห็นมันบแลนจัง
ไม่เหี่ยวใครกันยัง
มันกับ อยากลงทางหลักแหละมันอยากลงรถคันใด
เพชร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 
ลงกันแล้ว
เอาขึ้นนั่งขึ้นนั่ง
กูเลยไหวแล้วยังคือเราเหตุวางเก่าเขาขามาไม่ลงไหว
ขึ้นนั่ง
ออกก็คูณ
ต้องอะไร
มองยุงป้าดยุงลูกยุงยุง
ก็คูณ
ยุงนี่ ยุง
หัวกันหัว
เรื่องนั้น
นั่นนั่นเช็ดปากเลย นั่นเช็ดปากเขานั่น
หัวกันหัวหน้า หัวที่เกิดเหตุเนี่ย หัวหน้าไปหาเก็บเงินแล้วมันเสือเกิดเหตุเนี่ย
ยังอะไรเก็บเงิน
นั่นแม่มันยัง
เก็บเงินยับเนื้อเพื่อยัง30,000ถูก
อุ้ย
วะ
จ้า
เฮ็ดมา ใส่ยังลูก
ถามนะสิถามนั่น
ถามอะไรลูก
มันยัง
เมื่อเบิ่งเรื่องบ่โอ้โอ้โอ้ลูกขับเลย
มาหยังสิว่าแล้วเนาะ
เราจะหาไปหาเก็บเรื่อง
ผมมาปรึกษากันบ้านเมืองกับจักดิ
จ้า
อันนี้ตัดสินใจไปโลด
ดำดำมือดำนะ
ผู้บ่มีเงินเนี่ยจ้ะ พอเรื่องมาลำเรื่อง ผู้บ่เบิ่งแล้วกับผู้บ่มีเงินน่ะพี่น้องเอ้ย แม่นอยู่ดอกเฮือนละ30,000กับสามเฮือนละ100เลย
อืม
ผู้เบิ่งมันก็คุ้มแล้ววะ
ผมบ่เบิ่งเด้อ
ผู้บ่เบิ่งดิ
มาเบิ้งเลยเบิ่งสอดแจ้งเลย
เบิ่งบ่เข้าเรื่องนี่แหละเบิ่งบ่เป็น
เบิ่งบ่เขาเรื่องกันเบิ่งอย่างเดียว
เนี่ยเกอินละ
เจ๊อืม
เออ
เว้าเรื่องหมอลำเรื่องพี่น้องเอ้ย
พวกคนนั้นพวกงานเก็บมันเก็บมันคืออะไรเออเล็กนะวะ พวกคน ผู้ปลาเก็บเงินแล้ว
ยิ้มแล้วพี่น้อง
เตะยังก่อนโอ้ย
มาหานี่กับสีดำลาพัดจากลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวบัวไลในเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุณขอบใจ FC ทุกท่านที่เอามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบคลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องสบายดี
พี่น้อง